ยำกระท้อนฝรั่งส้มโอด้วยกะปิหวานทรงเครื่องค่ะกะปิหวานทรงเครื่อง กรุงเก่าสูตรโบราณค่ะสูตรโบราณเราสามารถจะยำได้นะคะทั้งส้มโอนะคะกระท้อนก็ยำได้ค่ะวิธีทำก่อนนะคะกระท้อนเนี่ยเวลาเราซื้อมาเนี่ยให้ล้างเปลือกให้สะอาดเลยนะคะสะอาดเสร็จแล้วเราก็ปอกเปลือกใช่ไหมคะในขณะที่ปอกเปลือกไปเนี่ยให้เตรียมนะให้เตรียมชามเอาไว้นะคะใส่น้ำแล้วก็ใส่เกลือลงไปในปริมาณหนึ่งนะให้เป็นน้ำเกลือเวลาล้างไปนะคะเวลาเราล้างไป ล้างเสร็จแล้วใช่ไหมพอปอกไปนิดนึงก็จุ่มไปในน้ำนะคะปอกไปนิดนึงจุ่มไปในน้ำแล้วก็มาปอกใหม่จุ่มไปในน้ำปอกใหม่จุ่มไปในน้ำนะคะในขณะที่ยังเป็นลูกอยู่นะก็ปอกไปจุ่มไปปอกไปจุ่มไปพอจะหั่นเป็นชิ้นใช่ไหมคะพอหั่นเป็นชิ้นเรียบร้อยแล้วก็ใส่ไปในน้ำนี่อีกครั้งหนึ่งนะแช่สักประมาณหนึ่งสัก5นาทีก็ได้ค่ะแล้วเราก็นำขึ้นนะคะใช้ตะแกรงตักขึ้นให้สะเด็ดน้ำนะแล้วเราก็นำมายำได้ค่ะแต่ว่าวันนี้หน่อยได้ทดลองนะคะทำเมื่อวานนี้แล้วใส่ถุงพลาสติกนะอ๋อเมื่อกี้วิธีการเมื่อกี้ที่ทำเนี่ยมันจะทำให้มันขาวนะคะเนื้อขาวแต่ได้ลองทำแล้วนะเอาไปใส่ถุงพลาสติกแล้วแช่ตู้เย็นไว้นะคะปรากฏว่าสีคล้ำค่ะสีคล้ำแต่รับประทานได้ค่ะสีคล้ำแต่รับประทานได้นะคะเพราะว่าวันนี้เราจะเป็นยำใช่ไหมคะเราไม่ต้องการจะโชว์ผิวมันเลยค่ะ เปรี้ยวค่ะเปรี้ยวเอาแล้วนะคะหน่อยจะใส่ตัวนี้ลงไปก่อนนะคะในกระท้อนนี่นะคะใส่ในภาชนะที่เราจะเตรียมยำก่อนนะคะ ทุกอย่างต้องมีการทดลองค่ะเราจะได้รู้นะคะถ้าเกิดเราจะโชว์ผิวเราไม่ควรที่จะไปใส่ตู้เย็นนะคะควรทำสดๆเลยนะคะ ควรทำสดๆเลยค่ะตอนนี้กระท้อนพร้อมนะคะกระท้อนพร้อมแล้วนะคะ รอไว้ก่อนนะคะ รอเพื่อนๆค่ะ ส้มโอนะคะส้มโอ อันนี้เป็น <laughs> แตงกวาค่ะขาวแตงกวามาจากราชบุรีไร่ที่ราชบุรีนะคะ แต่ว่ามีรสอมเปรี้ยวเพราะฉะนั้นเราก็จะมายำด้วยนะคะเวลาปอกนี่ก็จะง่ายมากนะคะหั่น ปั๊บ ท้ายปั๊บหัวใช่ไหมคะแล้วก็ผ่ากลางเลยค่ะผ่ากลางเลยค่ะแล้วมันก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ให้เพื่อนๆดูส้มโอนะคะครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ปอกได้สวยที่สุดค่ะ ขาวแตงกวาค่ะขาวแตงกวาส้มโอขาวแตงกวา จากราชบุรีค่ะเห็นไหมคะสวยที่สุดค่ะเตรียมไว้นะคะส้มโอพร้อมเตรียมไว้ค่ะ ตอนนี้มาถึงฝรั่งค่ะ ฝรั่งลูกใหญ่เบ้งเท่งเลยค่ะ ฝรั่งก็เช่นเดียวกันนะคะ ล้างเปลือก เสร็จแล้วนะคะ เราดูว่าเปลือกมีตำหนิอะไร ฝรั่งเวลาเราทำเราไม่จำเป็นต้องปอกเปลือกใช่ไหมคะ เราก็ดูว่ามีตำหนิอะไรนะ เราก็เอาตำหนิออกไป เอาตำหนิออกไปนะคะ ใครเข้ามาแล้วสวัสดีค่ะเพื่อนๆ กรุณากดหัวใจให้หน่อยนะคะ กดติดตามกดแชร์นะคะ เพื่อเป็นการเปิดช่องในการมองเห็นของช่องทางของช่องของท่านนะคะ เอาละนะ ตอนนี้ขอทำให้ดูก่อนนะคะ ว่าเราเห็นเปลือกมีตำหนิอะไรนะคะ เราก็เอาตำหนิของเปลือกเนี่ยออกไปนะคะ เพราะว่าโอ้โหมันจะให้มันสวยหรูตลอดเวลามันก็คงยากนะคะ ในการที่จะเลือกซื้อนะคะ บางครั้งเราอยากทานแล้วมันก็หายากก็มีใช่ไหมคะ นี่นะคะ เอาตำหนิออกไปก่อนนะคะ ตำหนิออกไป ตำหนิออกไปเสร็จแล้ว เจาะหัวแล้วใช่ไหมคะ เจาะท้าย เจาะท้ายออกแล้วเห็นไหมคะ แล้วก็เคลียร์ตำหนิอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดูซิมีตรงไหนอีก ฝรั่งเวลาที่เราจะรับประทานให้อร่อยต้องมีจาก ผิวที่ว่าเขียวเข้มใช่ไหมคะ มันจะดิบมากนะคะ ให้มันออกสีขาวประมาณแบบนี้นะคะ ออกสีเขียวอ่อนๆ อมขาวแบบนี้นะคะ มันจะมีความหวานบ้างค่ะ แล้วก็สิ่งสำคัญคือมันจะรักษาสภาพของฟันของเราด้วยค่ะ ไม่แข็งเกินไปนะคะ ฝรั่งเนี่ยมีคุณประโยชน์สูงนะคะ มีวิตามินซีสูงกว่าส้มมากๆเลย ใครจะเชื่อนะ ตอนแรกเราคิดว่าส้มเนี่ยวิตามินซีสูงที่สุดแล้ว ปรากฏว่าฝรั่งนี่สูงกว่าอีกค่ะ ตอนนี้จะใส่ในภาชนะเลยดีกว่านะคะ ภาชนะไหนดีนะ โอเค ภาชนะนี้นะ จะทำฝรั่งนะคะ ดูนะ นี่นะคะ ง่ายๆค่ะ จะชิ้นใหญ่อย่างนี้ก็ได้นะ ใครอยากชิ้นใหญ่กว่านี้ก็ได้ ลองดูง่ายๆนะคะ มันจะมีเม็ดอยู่ตรงกลางใช่ไหม เราก็กะระยะมือของเรานะคะ นี่ บางลงไปหน่อย บางลงไปหน่อย ได้แล้วเห็นไหมคะ บางลงไปหน่อยนะคะ อ้าว บางลงไปหน่อยอีกหน่อยสิ แต่ควรจะเป็นชิ้นใหญ่ค่ะ เพราะว่ามันจะน่ารับประทานมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็มาอีกสิ บางอีกหน่อยสิ ได้อีกแล้ว เห็นไหมคะ ได้อีกชิ้นแล้วเห็นไหมคะ แบบนี้ค่ะ เอาละ เวลาทำนะคะ ง่ายสุดๆค่ะ แล้วก็เชื่อไหมคะว่าทำฝรั่งเนี่ยจน ให้ลูกรับประทานเนี่ยตั้งแต่เล็กมาจนโตเนี่ยนะ บางทีลูกยังงงเลยว่าฝรั่งมันมีเม็ดด้วยเหรอ เพราะเวลารับประทานแล้วไม่เคยเห็นเม็ดเลยนะ เพราะแม่เนี่ยจะไม่ให้เห็นเม็ดเลยนะ เวลาให้ลูกทานเนี่ย ลูกก็จะไม่รู้นะ ตลกมากเลยค่ะ เป็นเรื่องที่ตลกในครอบครัวนิดนึง ว่าฝรั่งมันมีเม็ดด้วยเหรอ นี่เห็นไหมคะง่ายมากๆเลยค่ะ เห็นไหม เห็นไหมคะ ถ้าเป็นฝรั่งอีกชนิดหนึ่งที่เป็นสมัยใหม่ใช่ไหมเป็นฝรั่งเวียดนามหรือแบบเนี้ยเม็ดมันจะไม่มีค่ะ แต่หน่อยว่าทานเม็ดอย่างเงี้ยดีกว่านะคะสบายใจดีค่ะเราไม่ทราบว่ามันผ่าน การ กรรมวิธีอะไรมาบ้างนะคะ แปลงพฤติกรรมอะไรนะคะกรรมพันธุ์อะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ GMP GMO อะไรเปล่าๆนะคะ ทานอะไรที่มันเป็นธรรมชาติที่สุดจะดีที่สุดนะคะเพื่อนๆวันนี้ไม่นานนะคะเพราะว่านี่มาโชว์ให้เห็นเฉยๆค่ะมาโชว์ให้เห็นเฉยๆนะคะว่าหั่นยังไงนะหั่นยังไงเห็นไหม แล้วจริงๆแล้วค่ะเนื้อในฝรั่งเนี่ยจะมีความหวานมากๆนะคะความหวานมากๆเลยถ้าใครชอบนะคะชอบก็คือนี่แหละเดี๋ยวทำให้ดูนะคะ เนื้อในของฝรั่งหวานสนิทเลยค่ะ หวาน เพราะฉะนั้นจะต้องเป็นฝรั่งที่มีความขาวนะคะผิวจะออกเขียวอ่อนนะคะเขียวอ่อนค่ะ ดูเนื้อในนะคะดูเนื้อในค่ะ เห็นเนื้อในไหมคะเห็นเนื้อในไหมคะแล้วก็ทานได้ค่ะทานได้เนี่ยจะหวานมากๆเลยค่ะ เนื้อใน หวานมากๆค่ะ หวานสนิทค่ะหวานสนิทเลย เห็นไหมคะทานได้ทุกส่วนนะคะยกเว้นเม็ดค่ะ เอาละ ตอนนี้โอ้โห ฝรั่งจะเยอะไปไหมเนี่ยฝรั่งจะเยอะไปไหมเนี่ยเพราะลูกใหญ่มากค่ะเอาละนะคะตอนนี้ มาดูเรื่องกะปิหวานกันดีกว่านะคะ กะปิหวานกรุงเก่าสูตรโบราณนะคะหน่อยได้มาจากไหนนี่ไงนี่ไงคะมูมอค่ะ MOOMALL นะคะมูมอนั่นเองค่ะ สไลด์อย่างเดียวค่ะสไลด์อย่างเดียวเพราะว่า เราอ่ะหน่อยเป็นเจ้าของห้างนะคะเป็นเจ้าของห้างนี้เพราะฉะนั้นเวลาจะซื้ออะไรเนี่ยเราก็ต้องซื้อในห้างของเรานะคะเห็นไหมซีลมาอย่างดีแล้วก็เปิดง่ายแล้วเปิดง่ายแล้วก็มีถุงแบบนี้มาด้วยเห็นไหมคะเราก็จะใช้วิธีง่ายๆเลยค่ะเราตัดเลยค่ะ ตัดเลย สักครู่นะคะ ตัดนี่ดีกว่า เพื่อความปลอดภัยนะคะไม่ให้มันมาเปื้อนเสื้อนะคะตัดแบบนี้นะคะปุ๊บแล้วก็อย่างนี้เลยค่ะใส่ไว้เลยนี่ค่ะเห็นไหมคะ อย่างง่ายค่ะ อย่างง่ายเห็นไหมคะมีความเหนียวเข้มข้นมากๆค่ะแล้วก็รสชาติจะไม่เค็มนะคะปกติแล้วเนี่ยเวลาที่แม้แต่น้ำปลาหวานนะคะที่เราไปซื้อตามร้านสะดวกซื้อโอ้โหเอามาทานที่บ้านมันก็จะเค็มมากๆแต่ จากผลิตภัณฑ์ของยี่ห้อชื่อว่ากรุงเก่าเนี่ยนะคะมีทั้งน้ำปลาหวานและกะปิหวานนะคะวันนี้เป็นกะปิหวานนะคะกะปิหวานจะไม่มีความเค็มแบบนั้นค่ะ จะมีรสชาติที่กลมกล่อมมากๆค่ะ อร่อยมากๆด้วยค่ะ ถึงได้นำเสนอนะคะเพราะว่าชอบค่ะชอบมากๆค่ะดูนะคะ ดูความนี่ ป๊าบดูสิคะเห็นไหม วิธีกรรมวิธีการผลิตแบบโบราณนะคะไม่ต้องกลัวนะคะไม่มีชูรสไม่มีสารกันเสียใดๆทั้งสิ้นค่ะ1กระปุกเท่ากับ500กรัมหรือครึ่งกิโลนะคะในราคาเพียง100บาทเท่านั้นค่ะ ค่าส่ง30บาทถ้าเผื่อ1กระปุกนะคะ2กระปุกก็อาจจะค่าส่งอาจจะ55อะไรแบบนี้ค่ะถ้าซื้อปริมาณเยอะๆนะคะเพราะว่ามันเป็นกระปุกที่น่ารักมากๆแล้วก็ใกล้เทศกาลแล้วด้วยเราสามารถจะสั่งนะคะแล้วส่งไปให้เป็นของขวัญเพื่อนๆได้ถ้าสั่งได้ถึง 1,500 บาทแล้วก็ส่งฟรีเลยค่ะ คราวนี้เราง่ายมากค่ะไม่ต้องไปเตรียมอะไรเลยไม่ต้องไปตำไม่ต้องไปหาเราใช้วิธีนี้ยำเลยค่ะเริ่มต้นจากการยำกระท้อนก่อนนะคะ มาเลยกระท้อนปริมาณนี้เราก็ดูเลยค่ะ สักกี่ชุดดีนะกี่ช้อนดีนะ1ช้อนมาเลยเอาสักช้อนคูณอีกช้อนหนึ่ง2ช้อนดีไหมมาลองดูกันนะคะมาลองดูกันวิธียำง่ายๆค่ะง่ายๆเห็นไหมคะดูนะ คลุกเคล้าคลุกเคล้าแค่นี้แหละค่ะคลุกเคล้าแค่นี้ถ้าอยากจะได้ให้มันมากขึ้นนะมากขึ้นให้มันเหนียวเยอะๆหน่อยนะก็ได้นะเราก็เติมเข้าไปนะ โอ้โหหน่อยว่าอันนี้พอดีแล้วเดี๋ยวชิมก็รู้แล้วค่ะจากความเปรี้ยวนิดหน่อยนะคะของกระท้อนปกติแล้วกระท้อนเนี่ยจะมีความฝาดอยู่ด้วยนะคะจะมีความฝาดอยู่ด้วยเพื่อนๆค่ะน้ำลายหกหรือยังคะเพื่อนๆน้ำลายหกหรือยังต้องไปทำใกล้ๆเพื่อนๆก่อนละ นี่เป็นรายการที่1ค่ะกระท้อนค่ะกระท้อนนะคะ ยำกระท้อนยำกะปิหวานค่ะด้วยกะปิหวานทรงเครื่องนะคะ กรุงเก่าสูตรโบราณค่ะ เห็นไหมคะแค่นี้แหละเราโชคดีมากๆที่ได้ทดลองว่านำกระท้อนไปแช่ตู้เย็นก่อนนะคะเพราะอะไรเวลาเรายำแล้วยังไงมันก็เปื้อนกะปิใช่ไหมมันก็ดำอยู่ดีเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าใครต้องการจะโชว์ผิวกระท้อนอย่าเอาไปแช่ตู้เย็นแบบหน่อยนะคะคราวนี้หน่อยจะขอชิมแล้วนะคะ ชิมสักชิ้นหนึ่งนะคะสักชิ้นหนึ่งค่ะโอ้สักชิ้นหนึ่งชิ้นนี้ชิ้นนี้ชิ้นเล็กๆน่ารักนะคะ อ๋อ <laughs> ใช้ได้เลยใช้ได้เลยค่ะเพื่อนๆตอนนี้ใส่ภาชนะไว้ก่อนนะคะ ใส่ภาชนะไว้รอเพื่อนๆก่อนจะได้เสิร์ฟนะวันนี้เราจะเสิร์ฟด้วยการยำ3ชนิดเลยนะคะ กระท้อนเป็นอย่างที่1โอ้โห เสิร์ฟให้มันพูนๆดูน่าทานมากๆเลยดีไหม นี่แหละค่ะใครๆก็ติดใจนะคะ ใครๆก็ติดใจ กระท้อนแล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่ร้านนี้นะคะหรือเจ้าของร้านคือกรุงเก่าเนี่ยนะคะ ไปออกรายการ โอท็อปมหกรรมโอท็อปต่างๆนะคะลูกค้าก็จะตามติดไปค่ะตามติดไปอันนี้คือยำกระท้อนยำด้วยอะไรด้วยกะปิหวานนะคะกะปิหวานกรุงเก่ากรุงเก่าค่ะกรุงเก่าซื้อจากแอปพลิเคชันหรือห้างสรรพสินค้าและการบริการที่ชื่อว่ามูโมมูโมนี้นะคะ MOOMALL นะคะคุณสามารถโหลดนะคะโหลดมูมอขึ้นมาได้เลยค่ะจาก Play Store หรือ App Store ของคุณนะคะ สะดวกมากมายพอโหลดขึ้นมาแล้วมองหามูมอ เป็นวัวแบบนี้สีแดงๆนะคะโหลดขึ้นมาแล้วก็ใส่รหัสเลยนะคะ J ตัวเล็ก M ตัวเล็กแล้วก็000แล้วก็2แล้วก็4นะคะ พอกดเข้าไป กดโหลดเรียบร้อยไปที่หน้าหลักใช่ไหมคะเสิร์ชขึ้นไปเลยค่ะกะปิหวานก็จะโชว์ออกมาเลยเป็นหน้ากะปิหวานแบบนี้เลยนะคะกรุงเก่าแบบนี้นะคะมีทั้งกะปิหวานแล้วก็มีน้ำปลาหวานด้วยค่ะกะปิหวานน้ำปลาหวานกรุงเก่าสูตรโบราณนะคะกระปุกละ500กรัมหรือครึ่งกิโล ในราคาเท่ากันเลยกระปุกละ100บาท100บาทค่ะถ้าซื้อ1กระปุกนะคะ1กระปุกค่าส่งก็อีก30บาทถ้าซื้อ2กระปุกพร้อมกันเหมือนหน่อยนี่นะคะค่าส่งเหลือเพียง55บาทค่ะไม่ใช่30คูณ3คูณ2นะเป็น55บาทค่ะเอาละ อย่างที่1ผ่านไปแล้วอย่างที่2แล้วนะตอนนี้นะคะมาด้วยเอาอะไรดีเอาฝรั่งก่อนดีกว่านะคะฝรั่งก่อนดีกว่า ฝรั่งค่ะฝรั่งแบ่งมาหน่อยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะล้นจานนะคะเดี๋ยวจะล้นจานโอ้โหใช้ฝรั่งชิ้นใหญ่มากๆเลยค่ะ ล้นจานแน่ๆค่ะ ใส่กะปิเลยค่ะกะปิหวานไป สัก1ช้อน1ช้อนนะคะยำค่ะยำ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 เห็นไหมคะยำง่ายๆค่ะ เวลาที่บ้านเรามีงานนะเราทำแบบนี้รวมญาติกันง่ายๆนะคะโอ้โห สะดวกเลยค่ะ หรือจะทำวางไว้ข้างๆจานก็ได้นะคะแล้วก็ใส่เป็นถ้วยแล้วให้เขาหยิบจิ้มก็ได้นะคะได้ทุกกรณีค่ะถ้ากลัวมือเปื้อนนะไม่ต้องเปลืองส้อมใช่ไหมคะ แบบนั้นก็ได้ค่ะใช้นี้นะคะมาแล้วเสร็จแล้วค่ะเห็นไหมฝรั่งยำเรียบร้อยแล้ว ฝรั่งยำเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วง่ายมากๆเห็นไหมคะ ทุกอย่างทำได้สร้างสรรค์ได้ทุกอย่างด้วยมือของเราเองค่ะมือของเราเองนะคะ ได้แล้วฝรั่งยำฝรั่ง ยำฝรั่งค่ะน่ารักไหมคะเล็กๆน่ารักมาแล้วอย่างต่อมาอย่างสุดท้ายค่ะอย่างสุดท้ายเป็นส้มโอนะคะขาวแตงกวาค่ะซึ่งจะมีรสอมเปรี้ยวนะคะเราก็จะมายำเลยใส่เลยนะคะส้มโอมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็ใช้วิธีแบบนี้ก่อนค่ะดูนะคะเราจะ แบ่งมาเป็นก้อนๆแบบนี้นะคะก้อนที่1แล้วนะ ก้อนที่2นะแบบนี้ค่ะก้อนๆนะก้อนที่3ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแตกเป็นชิ้นเล็กๆใช่ไหมคะทำเป็นก้อนอย่างนี้ดีที่สุดนะคะ ก้อนที่4ก้อนที่5ก้อนที่6ก้อนที่7ก็เต็มจานเล็กของหน่อยแล้วค่ะมาเลยใส่กะปิหวานค่ะใส่กะปิหวานลงไป ใส่กะปิหวานลงไปค่ะเสร็จแล้วเราใช้แค่ไหนนะเราก็ปิดฝานะคะแล้วก็แช่ตู้เย็นเอาไว้เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะเวลาที่คุณนะคะสนใจนะคะหน่อยจะแนบลิงก์เอาไว้ด้วยเดี๋ยวเวลาที่ไลฟ์เสร็จแล้วบันทึกก็จะแนบลิงก์ด้วยนะคะย้อนมาดูได้เลยนะคะเสร็จแล้วถ้าสนใจกดเข้าไปได้เลยนะเวลาที่คุณสนใจสินค้าตัวไหนนะคะสินค้าตัวนั้นเขาจะมีคะแนนให้ดูอยู่ด้วยว่าสินค้าตัวนี้มีกี่คะแนนนะคะ ถ้าคุณซื้อตั้งแต่สมมุติยกตัวอย่างวันนี้ที่คุณกดเข้าไปเนี่ยแล้วคุณก็ไปซื้อกะปิหวานน้ำปลาหวานเนี่ยคุณได้คะแนนเท่าไหร่นะเขาจะบันทึกเอาไว้ในระบบแล้วเสร็จแล้ว ภายใน30วันนะคะอย่าเกินนะคะอย่าเกิน30วันพยายามซื้อนะคะไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือบริการนะคะซื้อให้ได้ถึง250 MP นะคะ250 MP ค่ะคุณก็จะได้รับสิทธิ์ทันทีเลยค่ะสิทธิ์ในการที่จะได้ลิงก์นะคะเป็นลิงก์รหัสแนะนำของตัวเองนะคะซึ่งมีความหมายมากๆนะคะว่า พอคุณได้ลิงก์รหัสตัวนี้แล้วเนี่ยนะคุณสามารถจะแชร์ sale page นะคะซึ่งไม่ต้องไปจ้างใครทำเลยนะ sale page แค่กดตึ้งไปที่สมมติว่าจะแชร์ตัวนี้บอกอร่อยมากเลยนะเพื่อนแล้วจะแชร์ไปให้เพื่อนซื้อนะก็กดไปที่ภาพนี้แล้วก็กดเข้าไปกดแชร์กดแชร์แล้วก็กดตึ้ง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 6ครั้งก็ไปเลยจะไปโพสที่ไลน์ก็ได้จะไปโพสที่ไหนก็ได้เห็นไหมคะไม่ต้องไปพิมพ์อะไรมากมายกดตึ้ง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 ไปมันก็ไปแล้วถ้ามีคนซื้อใช่ไหมคะคนซื้อปั๊บ เราไม่ต้องทำอะไรเราอยู่เฉยๆเราอยู่เฉยๆห้างเขาจัดส่งกันเองติดตามทุกอย่างให้เองแล้วเราก็รอรับอะไรปั๊บรอรับคะแนนมาเป็นของเรานะโอ้ ถ้าเผื่อเขาซื้อทาง sale page นะรอรับคะแนนเป็นของเราแล้วก็อีกปึ้งหนึ่งนะรออะไรเป็น cashback กลับคืนนะแล้วก็ได้รายได้กลับคืนอีกนะ 2.5 เท่าของคะแนนเป็นรายได้ของเราเป็นรายวันค่ะนี่คือการแชร์ลิงก์ของเราไปแบบ sale page แต่ถ้าเราเห็นว่าเพื่อนคนนี้โหยเขาชอบเป็นนักประชาสัมพันธ์ชอบเป็นนักรีวิวแบบหน่อยอย่างเงี้ยนะโอ้โหไม่ต้องไปแชร์ลิงก์ sale page หรอกแชร์ลิงก์สินค้าของตัวนี้เลยกดเข้าไปแชร์ลิงก์สินค้าตูมไปให้เพื่อนเพื่อนอ่านข้อมูลโอ้โหน่าสนใจน่าอร่อยจังน้ำลายไหลแล้วเพื่อนกดซื้อปัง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 กดซื้อปุ๊บเชื่อไหมคะเพื่อน จะเป็นคนได้คะแนน เก็บไว้เหมือนที่เราทำตอนแรกนั่นเองเก็บไว้สะสมไว้จน30วันถ้าเพื่อนซื้อหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือการบริการสั่ง Food Panda หรือ Lazada อะไรนะมาซื้อคูปอง Food Panda หรือ Lazada ในนี้แล้วได้ถึง250นาทีเพื่อนก็จะได้สิทธิ์มีลิงก์รหัสแนะนำแบบเราเห็นไหมฮะดีไหมส่วนเราเหรอพอเพื่อนซื้อปุ๊บเอาแล้วโยนมาแล้วติ้ง รายได้เข้ากระเป๋าเราเป็นรายวันแล้วเป็น cashback 50% ของคะแนน NP ที่มันกำหนดอยู่ในนั้นนะคะโอ้โหซื้อไปสิพอต่อมาพอเพื่อนเป็นสมาชิกแล้วเหรอโอ้โหคราวนี้เนี่ยเพื่อนติดใจแล้วเดี๋ยวก็ซื้อนู่นเดี๋ยวก็ซื้อนี่เดี๋ยวก็ซื้อนั่นเราอยู่เฉยๆอะไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนนะไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวภูเขาไปเที่ยวน้ำตกก็มีรายได้กลับมาแล้วตึงตึงตึงเพราะเพื่อนเราซื้อเมื่อไหร่ที่เพื่อนเราซื้อเราก็จะได้รายได้ทั้งเป็นรายวันรายเดือนสนุกสนานมากมายนี่แหละค่ะคือการใช้จ่ายง่ายๆจากการใช้จ่ายของตัวเราเองเราก็ได้ส่วนลดจากการใช้จ่ายของเพื่อนๆเราเราก็ได้ส่วนรับเข้ามาโอ้โหเห็นไหมคะนี่แหละเราได้ไม่ใช่ได้สั้นๆนะเราได้ตลอดชีพเลยนะคะเพราะว่าสำคัญที่สุดก็คือคุณมีลิงก์รหัสแนะนำนี้แหละค่ะอันนี้เป็นกลไกพิเศษของmoomallที่จะทำให้ทุกๆคนใช้จ่ายในชีวิตประจำวันอย่างเป็นธรรมชาตินะไม่ว่าจะซื้อสินค้าหรือการบริการแต่ได้ทุกอย่างมาเป็นรายได้กลับคืนนะมีที่ไหนที่ใช้คุณได้เพราะว่าเมื่อไหร่ที่คุณเนี่ยมีครบ250 MP หรือคะแนนปั๊บเนี่ยเขาให้เลยค่าการตลาดแบ่งมาเป็นค่าลิขสิทธิ์ให้คุณเป็นรายได้ได้ตลอดเวลาค่ะเอาแล้ว3อย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะยำทั้ง3ชนิดนะคะเสร็จเรียบร้อยเราก็มาโชว์เพื่อนๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ อร่อยอร่อยอย่างง่ายดายนะด้วยน้ำปลาหวานไม่ใช่น้ำปลาหวานทำไปให้ดูแล้วด้วยกะปิหวานนะคะวันนี้คือกะปิหวานค่ะสักครู่ค่ะ วันนี้คือกะปิหวานยี่ห้อเดียวกันกับน้ำปลาหวานวันนั้นแหละอร่อยมากมายเลยนี่ค่ะเห็นไหมคะกรุงเก่านะคะกะปิหวานก็มีน้ำปลาหวานก็มีเพียง100 บาทเท่านั้นวันนี้ยังไม่ได้ชิมให้เพื่อนๆดูขอชิมให้เพื่อนๆดูอีกนิดนึงนี่กระท้อน ไหนฝรั่งยังไม่ได้ชิมฝรั่งชิมฝรั่งหน่อย อร่อยเลยค่ะกลมกล่อม เผ็ดนิดนึงค่ะเผ็ดนิดนึง เอาแล้วค่ะเพื่อนๆ วันนี้ลาเพื่อนๆไปด้วย ยำนะคะสวัสดีค่ะเพื่อนๆโอ้คุณเอิร์ธสวัสดีค่ะ FC มาแล้วค่ะสวัสดีคุณฟรอยค่ะ1 2 3 4 5 6 7สวัสดีค่ะ ทุกท่านสวัสดีนะคะขอบคุณมากๆค่ะ อาหาใช่ค่ะทั้งฝรั่งทั้งส้มโออร่อยค่ะขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ FC มากันเต็มห้องเลยสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะอร่อยมากๆนะคะอย่าลืมสั่งนะคะ moomall นะคะอย่าลืมกดโหลด moomall ค่ะ moomall วันนี้ลาไปด้วยกะปิหวานน้ำปลาหวานกรุงเก่านะคะกรุงเก่าค่ะ สูตรโบราณค่ะ bye bye ค่ะเพื่อนๆ